สวัสดีครับวันนี้ติดตั้งสตาร์ทแจ็คจีอีกคันหนึ่งนะครับเป็นลูกค้าเลือกเป็นคาลิเบียนฟินอาแล้วก็มีเฮดยาวเอแล้วก็แผ่นใต้ท้องอันตรกาศนะครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการติดตั้งแล้วก็ไปเทสกันว่าเป็นยังไง Wanna be the best in the game. Invest in my name. Check no restraints. I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints, money, clout and fame. Mud disease, a plague. We all love to hate. Have to play the game. Have to make a name. All our insecurities are running. This display. is war with the enemy. Think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me. I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak ใช่น,นะ GK ใส่สตัดแผ่นได้ท้องเฮดยาวแล้วก็เพิ่มเติมแผ่นกองด e ธิกซอน a โดเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกันว่าเป็นยังไง ติดตั้งเรียบร้อยก็มาลองเทสรถกันจะแบบพึกตักกว่าวเขาเดิมเลยครับแต่พอขับไปสักพักมันก็จะเข้าที่วันนี้ตอนนี้มันใหม่จุกเชินนี้แหลตัดหน้าแล้วหักลมมันก็จะคุมรถง่ายกว่า ติดทรงมท้ายางน่าะเ่ติด,ตด,ด,เดเรียบร้อยแล้วครับคันนี้จัดทรงให้เรียบร้อยใส่ตตัดใส่แผ่นใต้ท้องเทดเรียบร้อยแล้วเทสแล้ว,ล,วลูกค้าโอเคสนใจติดต่อสอบถามได้ที่เพจ KKE เลยนะครับออยากได้ตัดยี่ห้อไหนตัวไหนสอบถามได้เลยหรือโทร085 0 6 3 9 0, 0 2 0 5ขอบคุณมาก